ยังไม่มา
อุ้ย
ผมรอวางนะ
ตัวหนึ่ง
เลสห้องน้ำ
เลส
เจอ
อืมอืม
เจอ
เทียเมมด้วย เปิดไฟด้วย
เรียกอะไรตอนนี้
เอาสมองยัง
เลดบีครับ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
สมองเลยนะ เลสก็ตัวเดียวพี่
ผ่อนเยอะเหรอ
สองตัวเอ้ยสามตัว
วันเอ
มันกำลังจะตุยหลัง ส่งเวลาไว้
ยังไม่มา
อุ้ย
ผมรอวางนะ
ตัวหนึ่ง
เลสห้องน้ำสุดท้ายอ่ะโอเค
เลส
ขอเลยขอเลย
เดินไปนู่น
ผมเหลือสอง
ไปไหน
อยู่ขวาพี่อยู่ขวา
มาถึงก็เอ็ดเลย
เจอ
อืม
เจอ
อืม
เทียเทีย เมมด้วย เปิดไฟด้วย
เรียกอะไรตอนนี้
ไซเฟอร์
มีไซเฟอร์ไซเฟอร์แล้วก็
ครับ
อุ้ยถอยดีกว่า
เฟด
มัน
ไม่มีปืน
เออเชอริฟ
Spike down A.
ไปถอยแล้วค่ะแก้แค้นให้หน่อยดิเลสห้องน้ำ
ลอง อีกนิดนึงพี่สองตัว
อุ้ย อยู่กับพี่ไม้สองตัว
บีสอง
โอ้ reload ไม่ทัน
มีสองห้องน้ำหนึ่ง
bomb drop short เมื่อกี้พี่เอ๋ย น่าจะเก็บแล้ว
มีเลน่าอีกตัวพี่เชอรีฟสเปกเตอร์
เลน่ามีแค่เชอรี่
One
เฮ้ย
เอาบอมยังตกอยู่
เฮ้ย
Spike down.
เก็บไม่ได้ใช่ปะ
ตกกลาง
แล้วกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นฮุก้าไป
ไม่มี
อุ้ย
พี่ลอง
เฮ้ยมีตรงใกล้พี่เอ๋ย ช่วยพี่เอ๋ยหน่อย
สมองปิดไกลไกลมากปิดแล้วพี่
อายุ พี่เลยคนเดียวก็ไหว ไปแล้วครับเนี่ย
ควันขวา
ซ้าย
ตัวตัว
อุ้ยห้องน้ำตัวหนึ่ง
พี่ลองไม่มีพี่ ไม่ใช่
เฮียมอง
โอ้ย
ห้องน้ำห้องน้
ห้องน้ำสอง
ห้องสองช็อตหนึ่งครบแล้ว
เลสแปดสิบเปลี่ยนปืนแล้ว
เฮ้ยไม่โดนเหรอวะ กลับซ้ายแล้ว
เลสแปดสิบมีเฟดอีก สองห้องน้ำเลยเอ้ยถอนละ
ำช็อตหนึ่ง
เลห้องน้ำ
Enemy remaining.
มีปืน
ตอนนี้เหลือแปดสิบ
เขาได้ปืนนะ
จอด
ช็อต
มีบ้าสามขั้นต่ำ
ล็อก เบส นอกคุก้าตัวหนึ่ง
อุ้ย ไอช็อตเลน่า
เอ
รอวาง
เอสอง วาง
One enemy remaining.
ลองแบ็คไซด์
แบ็คไซด์ปะ
Spike down A.
อ๋อ back แบบ back เลย
เก็บออฟยูฮอยหน่อย
ผมไม่เก็บเอง
บิมบิมบิมหนึ่ง
ฮูก้าสองลองหนึ่ง
บิมเหลือหนึ่งแซฟเฟอร์เหลือหนึ่ง
ลองใช้หมาหมดแล้วพี่
อุ้ยเอ้าโดน
สวย
อุ้ย
Last player standing. One enemy remaining.
จะไปโดนตัวในฮุก้าเฉย
โอ้ my god พอร์ตหนึ่ง
เลสเจอเลสยัง
เลห้องน้ำ
เดี๋ยว
อ๋อเลเอช็อต
ช็อต
ใช่
ละ มีฟอนลองช็อต
วางวางวางดีวอดีฟอสองตัว โง่
โอ้โห
วู้
พี่เอ๋ยซัดไปยี่สิบตัวแล้วอะ
ลิงถูกนะ
ยิงชุดแล้ว ชุดได้เอ
มีเสียงบีฮะ
มา
อยากวาไปด้วยอะ
แต่จะอีโค
มา
มีอีกมีลอง
เอามีมีหลังกล่อง
อุ้ยอยู่ตรงนี้เลย ลอง
ลอง
เลสอยู่ไหน
หนึ่ง
กับมาร์เก็ต
เลสอยู่ไหน
มาเก็ตหนึ่งลองหนึ่งมาเก็ตหนึ่ง ที่มา
เลสอยู่นะ
One enemy remaining.
เอ้ยตัวนี้ป่ะอยู่ด้วยกันหรอป่ะ
สวยขวาพี่
อ๋อ
เหมือนจะหมาไปแล้วหนึ่งตัวเลยพี่ ลอง ลองสองพี่
สวยไหม
สามวิมีสแกน
หายไปไหนวะ
วาร์ปวาร์ปเอ้ยตัวนี้ไม่รู้
ลองอีกลองตัวท้าย
ลองเหรอ
ใช่ทำไม
ยังชนะอีกเหรอ
มากู้เร็ว เลสอยู่ในฮุก้ามันมันมันจัดนะ
เอ้า
นึกว่าสแกนถูก
ยิงไม่แตก
ฮุก้าสองลองหนึ่ง
เฮ้ยควันควันควันฮุก้า กับ
ฮุก้าสองลองหนึ่ง
สามสามมันควันสามที่
มันโดดไปหน้าล็อก
สามบีอ่ะ
แฟดออกนะ
แฟดออก
เอาปะ เอารอรอพอแล้วบอกมาจอมาจอ
เดี๋ยวนะ
เอาไปเนี่ย
โอ้ไม่ทันเรามั้งทางนั้นอะ เราปะเนี่ย
ใช่พี่สโมองพอๆกันเลย
ให้เรารอสโมกสโมกเราหมดนะเราไม่มีสโมกเล่นแล้วนะ
แล้วอยู่นี่อยู่นี่ตัวนึงหัวโผล่
สโมองหมดแล้วพี่
ห้าวิมีสแกน
รอเราสแกนทั้งนั้นนะ แล้วเราจะออกยังไงเนี่ยพี่เอ๋ยตอนเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟวอลไฟวอล
แฟดแฟด
แบ็คไซด์ตัวนึง
กล้องมันโอเค กูก้าสองอ่ะ
เลสอยู่ไหนฮุก้า
ไม่ต้องรีบวางไม่ต้องรีบวาง
มี Hookah เลนอีก
มัน back site อีกตัวหนึ่งเหรอ
เฮ้ยฮูก้าคู่ฮูก้าคู่เสียงเดินเลน่าอยู่
ตัวเนาะ
กูกล้าคู่
โอเคโอเค
ปิดเสียงเอ้ยปิดมุมวางไปดิ
อ้าวสุดท้ายมันยากอย่างนี้วะ
One enemy remaining.
เหมือนใช้โกดนะอ๋อมี
ยังอยู่พี่
สวย
Asshole. There.
คิดว่า Cypher น่าจะอยู่ ซี ที
รอควันหมดไม่ต้องทำเสียงเลยได้ปะ
ได้พี่
หลังมาได้มัน ไม่ได้แพ็กนะ ควันหมดเราจะเล่นเลยป่ะ
ได้ได้เลย
เอานะพี่
ฟันมีดอยู่ช็อต
อุ้ยเอาเออ
คนไม่มาพี่คนไม่มามา
แต่ไหม
เฮ้ยมือขวาระวัง
โดนที่อะไรเนี่ย
รอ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 
แต้มแม่
Last player standing. Spike down B.
เป็นปลาระเบิดติด
โดนกล้อง
โหมันอลังการเลยวะ เห็นปะคนอื่นเห็นปะน้องการเห็นปะ
อันไหนพี่มีดอะนะถ้ามีดอะมองของแต่ละคนไม่เห็นผมเห็นเป็นสีสีดำ
เห็น
ดำทอง
มีดดำด้าน
เอเอช็อต ไม่รู้ดัน
เลดดันสุด
อุ้ยเลน่าอยู่คับบี้ใกล้
โอ้โห
อ่ะ
Spike down A. Last player standing.
มาดิ
ช็อตดัน
สวย
ช็อตดันใกล้มาก
แป๊บนึงเมดเนตเนต
ขวาใกล้
ไอหมีเนตอยู่ด้านขวา
ยังโดนยังรอด
เก็บบอมด้วยดิเก็บบอมมาเล่นเลย
อุ้ยเหี้ย
บอมมาเล่นเลย
ฮิวอ่ะ
มีเศษอีกตัว ผมว่าพอได้
โอ้โออยู่กล่องโง่กล่องโง่
คัมบี้
เป็ดกล่องโง่ล่าสุด สวย แบ็คไซด์หนึ่ง บีมอยู่
ยูวอลเข้าได้ เฮเว่นเหรอ
บิมครึ่งหลอดบิมครึ่งหลอดเฮเว่น
One enemy remaining.
ตัวท้ายซีทีป่ะโอดิน
Back site back site
การ์ดถือปืนการ์ดมันเข้าอยู่ได้
แพทมีอันติ
ได้พี่ได้ได้
เย้
Attackers win.
ตอนแรกนึกว่าไม่โหดโหดนี่หว่าโหดก็ไม่บอก
โยนเกมเจ้ายี่สิบห้าคิว
แล้วก็หยุด
เออ
ไม่ได้โยนมันเดินไม่ได้เลยหันไปตรงไหนก็โดนไปหมดเลย
โยนเกมเจ้ายี่สิบห้าคิว